ตอนน่าพี่น้องไม่เห็นใช่ไหมหมอเลิกเน้อบบอได้ทอดใช่หมอค้างทอดใช่หมออันนี้เพราะว่ามันดันน้ำมันมันขุ่นไปดันน้ำมันขุ่งามบ่ สเตักึ้นในเบอร์้วรจะเห็นนะพี่น้องถอดขนมไข่เหี่ยพี่น้อง,อง,ออง,พ,องพี่พอ่อละละน,ะนี่พอดีนวยบักใหญ่เลยพี่น้องโอ้ยอย่ามาผมใส่จะคลอมเลย Vô vị đâng. Vô vị đâng. Light out. Vô vị đâng. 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 Vô ก็อย่าให้มันมุ่นอย่าให้มันดันพี่น้องคนคนให้อันนนั้อันนี้คนเฮียนจะสีมันมุ่นมุ่นมันจะปิดกลนหมอว่าด้ว่าองมาจากบอดำบอดำบอแดงน้ำพี่น้อง หน่วยมุมๆม้วยที่ถอกเส้นนี้ไว้ถอดไปลยหกหน่วยนี้สี่หน่วยชิบหน่วยพี่น้องขอถทษที่วัดเก่าวเก่าน่นับพอต้องหาเส้นชิบอถทดคอถทดพี่น้องคอถทดเด้อบ่ากันเนาะมันดงบวบ่ได้นับเบิงคัด ทอดไม่ได้เนี่ยเราทอดบอกไฟแห้งน้าเพราะปานกลางด้วยไฟกันเอง้าเอาไฟแห้งมันมันจะหมายกรุดปมันคู่ขึ้นนะคะโอเคชุบแล้วผ่านคู่ก็ใจแป้งพอดีมันกระโบเตะได้ี่นะก็ใจแป้งกันบ่พ่อกันบ่พอกันบอดปลาบ่เสมอแบบตามกำหนดมันนะ มันแตกกรเนอเคยเห็ดมากอนเด็นใหม่ๆแตกกลุ่มปังกลุ่มปั่งพระนอกระจนย่านถึงไหมฮะคืออ่าได้ยังี่ก็ได้ขนมงาขนมง่าขนมไข่ขเหี่ยปลาะสาซิของขนมไข่ขเหี่ย นอนยู่มาก็นตะกี้คือนอนขึ้นมาสุดคหน่สิบวยาคือตอนเาปั่นปั่นจะ์ใส่ก็ไม่ได้โดน อดมันใช้ง่ายกลัาหนักยังถอดใช่หมอนี่หมอกระทะบุ้ี้ันมีอยานมันน้ำมันโขมบดยมาหาน้ำมันขมใสื่อนถอดอูหนอกเปลงบี่่่่บ่่กป่่่่่ต่่่่ย่่่่่่่่่่่่่น่่่า่่่่่

มาง่ายๆเราปฏะเหตุหน่อยหน่อยไดปลอดไทยบ่มีปัญหาบ่แตกโบยางง้างๆพี่้องแล้วจให้่น้องิ่งเดี๋ยวละ ใช้เบ่งตาอย่ามันถลกตาเน่สวยวอสวยวอสวยวอสวยวะซิหน่อยพอดีน่านี่กระบนตุ๊กุกท เช็คกินให้ดูเดี๋ยวมาเสียจเมื่อก่อนเ้อะ ไฟฟ้าหนักกวเอ้ยห่อนหอนบ่เห็นหัวขอโทษเด็กผิวหนังบ่เห็นหัวอุ้ยห่อนไป้ัตคขู่บอกผิด เก็บเไว้บ้านีสี<ม>ล่างใส่ตู้เย็นไว้จะไปกินกันไอ้หอนหอนหอนมาด้อยพุตุ่เออพ่อดีเด้ไะโอ้พ่อดีพ่อ้าว<ม>พ่อดีเลยงามงามเลยพวกเนี้ยง่ามงาม,งาม,มใช่ปะหน่วยบ่ได้หน่อยอีกบ่ได้เห็ดหน่วยหน่อย nhà hòn Thế đó. Nó xiêm vừa. Có đi rồi. กับเจ้าเลยกับเจ้าไปค้มยิ้มเนาะเมื่อแต่ขึ้อพดทอดเห็ดเกลือหน่อยเด้วยขนาดชุดนี่แหละเขาเห็ดขายอยู่อื ว่าดนเดนเอาสิิ่นออี่อรปุิดไแห้งเปิดไผ่อนอนน่อเปิดแน่นหอดคลิปก่อนคลิปได้ร้ายแล้วบอมันความนี้งามนี่ไผแห้งนี่10นาทีโอเคโอเคพี่น้องมากินน้ำกันเน่อดีแิบกรอบดีนุ่มใน อยู่ดีม่แห้งพี่ดอกสวกมาอันดำด้วย